ช็อป True มีเฮช็อปดีมีคืนช็อปที่ True ได้แล้ววันนี้กับสมาร์ทโฟน แก็ดเจ็ตและอุปกรณ์เสริมแบรนด์ดังทุกรุ่นช็อปรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุด 40,000 บาท 1 มกราคม 2566 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 True A 5G เพียง 1,460 บาท vivo V25 5G เพียง 8,723 บาท Samsung Galaxy A13 5G เพียง 1,323 บาท Redmi 10 5G เพียง 1,623 บาท Oppo A74 5G เพียง 2,699 บาท เคส UAG เริ่มเพียง 490 บาท และยังมีแก็ดเจ็ตให้เลือกอีกมากมาย ซื้อออนไลน์ได้ที่ True Store หรือที่ True Shop และตัวแทน True ทั่วประเทศ